ขอสวัสดีนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมผมนะครับทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าทาง Facebook ก็ดีนะครับก็วันนี้นะครับมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแนะนำนะครับในเรื่องของการจับปืน AR 15 นะครับเราจะจับแบบไหนนะครับซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันมากเลยนะครับว่าเอ้ยจับแบบนี้ดีกว่ากันนะครับจับแบบนี้ดีกว่านะครับต่างคนต่างถนัดไปคนละแบบนะครับเรียนกันมาหลายๆแบบนะครับเราก็นำมาปรับใช้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการจับปืนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ล้วนๆเลยนะครับเราไม่สามารถกำหนดได้ไม่สามารถบอกได้ว่าจะจับปืนแบบไหนดีกว่ากันนะครับไม่สามารถที่จะไปฟันธงเลยนะครับว่าแบบนี้ผิดแบบนี้ถูกนะครับก็ หลักๆนะครับหลักๆการจับปืนนะครับก็จะมีอยู่ห้าแบบหลักๆนะครับห้าแบบห้าลักษณะหลักๆนะครับ ลักษณะแรกนะครับแบบแรกนะครับเป็นการจับแบบ MagWell Hold นะครับขออนุญาตปืนเคลียร์นะครับปืนผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับแมกกาซีนเปล่า MagWell Hold จับอย่างไรนะครับก็จะเป็นการจับลักษณะนี้ นี่คือ MagWell Hold นะครับจับบริเวณคอปืนจับบริเวณคอปืนลักษณะนี้ นะครับส่วนข้อดีข้อเสียเดี๋ยวเราจะมาว่ากันแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปเลย นะครับต่อไปนะครับ MagWell Hold ไปแล้วนะครับต่อไปเป็นการจับแบบ C-clamp นะครับ C-clamp แบบ mid นะครับ C ก็คือย่อมาจากเนี่ยแหละตัว C ที่เราทำมือลักษณะนี้ clamp นะครับก็คือ C L A M P แปลว่าหนีบนะครับ C-clamp mid ก็คือ หนีบเข้าตรงกลางประกับปืน ลักษณะนี้นี่คือ C-clamp mid นะครับหลายคนก็จับแบบนี้ ต่อไปนะครับ foregrip นะครับ foregrip grip ปืนส่วนใหญ่หลักๆก็จะมีเป็น grip ตรงนะครับแล้ว grip สามเหลี่ยมนะครับ foregrip เอาแบบสามเหลี่ยมก่อนนะครับก็จะจับลักษณะนี้ เป็นการจับแบบทำมุม ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ foregrip แบบตรงนะครับก็จะเป็นประกับปืนที่เป็น แท่งตรงๆนะครับจับลักษณะนี้ นะครับ นี่คือ foregrip แบบตรง นะครับ ต่อไปนะครับ C-clamp นะครับ C-clamp แบบดั้งเดิมเลยนะครับ ทำมือเป็นรูปตัว C ประกบไปทางด้านข้างลักษณะนี้ ล็อกปืนไว้นะครับนิยมใช้ในการยิงต่อเนื่องยิงต่อสู้นะครับควบคุมปืนได้ดี นี่ครับ C-clamp นะครับผ่านไปทั้งหมดมีห้าแบบนะครับห้าแบบห้าลักษณะในการจับนะครับคราวนี้เราจะมาว่าด้วยข้อดีข้อเสียของมัน นะครับเริ่มต้นอันดับแรกเลย MagWell Hold นะครับ จับลักษณะนี้ ข้อดีนะครับคือปืนมันนิ่งนะครับผมว่าปืนมันนิ่งดีจากประสบการณ์ที่ผมเคยยิงมาทั้งห้าแบบแล้วนะครับ ปืนนิ่งดีนะครับสามารถทำการยิงแบบปานีตนะครับยิงแบบปานีตยิงแบบ นิ่งๆนะครับในระยะไกลกรณีที่เราต้องการยิงเป้าหมายระยะไกลร้อยสองร้อยเมตรเป็นต้นไป นะครับเราอยู่หลังที่กำบังสามารถจับลักษณะนี้และทำการยิงได้ นะครับไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกขึ้นอยู่สถานการณ์ล้วนๆเลย นะครับต่อไป นะครับต่อไป C-clamp นะครับ C-clamp แบบ mid จากตรงกลางเช่นเดียวกันกับ MAGWELL HOLD ปืนนิ่งนะครับปืนนิ่ง สามารถทำการยิงในระยะไกลได้ดีนะครับแต่ เวลาเรายิงแบบ ต่อเนื่องกรณีที่เราต้องการยิงยัดเข้าเป้าหมายในระยะต่อสู้เนี่ยยิงหลายๆนัดต่อเนื่องต่อเนื่องที่มันจำเป็นจะต้องมีการโฟกัสศูนย์หน้าควบคุม recoil ปืนเนี่ย จะทำได้ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับเพราะอะไรอันนี้ MAGWELL HOLD นะครับ ถ้ายิงแบบ ต่อเนื่องปืนจะส่ายไปส่ายมาเพราะเราไม่มีการควบคุม recoil ปืนนะครับแรงถีบนะครับหรือแรง recoil นะครับออกที่บริเวณปากกระบอกลำกล้องนะครับปืนจะกระดกกระดกไปกระดกมานะครับเวลาเราโฟกัสศูนย์ที่จะยิงซ้ำในนัดต่อๆไป มันทำได้ช้านะครับแบบนี้ก็เช่นเดียวกันแบบ C-clamp mid นะครับปืนส่ายไปส่ายมา ต่อไปนะครับต่อไป foregrip นะครับ foregrip แบบตรง foregrip แบบตรง ก็เช่นเดียวกันกับ MAGWELL HOLD แล้วก็ C-clamp mid นะครับเหมือนกันเลย จับลักษณะนี้ยิงได้นิ่งระยะไกลเนี่ยบาร์นี่เนี่ยนิ่งเลย ไม่เมื่อยมือด้วยนะครับแต่เวลายิงต่อเนื่อง ถ้าเราล็อกปืนไม่ดีปืนอาจจะส่ายไปส่ายมา ในการยิงซ้ำหลายๆนัดนะครับมันอาจจะทำให้กลุ่มกระสุนมันค่อนข้างจะบานไปนะครับบานเกินไปเพราะเราไม่ได้ควบคุม recoil ปืนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการจับในลักษณะของ foregrip นะ foregrip แบบ นี่นะครับสามเหลี่ยม foregrip แบบสามเหลี่ยมทำมุมนะครับ การยิงในการยิงแบบปานีต ค่อนข้างจะเมื่อยมือนะครับค่อนข้างจะเมื่อยมือ เพราะว่ามือนี้เราต้องประคองปืนในระยะที่ไกลขึ้นนะครับจากที่อยู่ใกล้ๆระยะที่ไกลขึ้น มันทำให้เราเมื่อยมือนะครับแต่ในการยิงต่อสู้นะครับการยิงต่อสู้ระยะประชิดยิงไกลๆผิดจุดนะครับยิงต่อเนื่องหลายๆนัดเนี่ย เราล็อกปืนได้ดีนะครับเราคุม recoil ปืนได้ นะครับคุม recoil ปืนได้มีการล็อกนะครับล็อกลำกล้องปืน เวลายิงยัดหลายๆนัดนะครับ จะควบคุมปืนได้ดีนะครับต่อไปอันสุดท้าย C-clamp C-clamp แบบดั้งเดิมครับคือจับบริเวณเกือบถึงศูนย์เลย หนีบเข้าด้านข้าง ลักษณะนี้นะครับ ผมชอบมันมากนะครับ เพราะว่าเวลาผมยิงยัดเนี่ยยิงเข้าเป้าหมายหลายๆนัดต่อเนื่องเนี่ยผมสามารถโฟกัส dot ได้ นะครับปืนมันจะกระดกไม่มากนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับ อยู่แค่นี้เองนะครับ มันจะไม่ส่ายไปส่ายมานะครับ ผมล็อกมันได้ ผมล็อกมันได้ ผมกำนะครับ ผมดึงปืนเข้าหาลำตัวล็อกไว้นะครับ แล้วยิงซ้ำในนัดต่อไปปั้ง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  ต่อเนื่องทำได้ดีเลยนะครับ C-clamp นะครับ C-clamp แบบกำด้านหน้าเนี่ย กำบริเวณ เกือบถึงศูนย์ปืนเนี่ยมันล็อกปืนได้ดีมาก แต่เวลายิงระยะไกลเนี่ยยิงแบบปานี่ค่อนข้างจะเมื่อยมือเลย ท่านลองคิดดูนะ ยิงแบบปานี่ยิงระยะไกลเนี่ยจากท่ายืนเนี่ย ปั้ง ปั้งไงเริ่มสั่นละ สามสี่นัดเป็นต้นไปเริ่มสั่นละนะครับ ยิ่งถ้าคนกล้ามเนื้อ บริเวณ shoulder หัวไหล่เนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงยิ่งยิ่งเมื่อยมือเลย นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แต่ละอย่างแต่ละแบบ ไม่ได้มี อะไรผิดเลยนะครับ จับแบบไหนก็ได้นะครับ สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด ลักษณะการจับ นะครับ อย่าอย่าไปถกเถียงกันว่าจับแบบนี้ผิดจับแบบนี้ถูกนะครับ ไม่มีเลยนะครับ แบบไหนก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็ลองฝึกใช้ดูนะครับ ลองปรับใช้กันดู สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มหัดในการยิง ปืน AR15 ใหม่ๆนะครับ ก็เลือกเลือกนำมาหลายๆแบบฝึกหลายๆอย่างฝึกหลายๆลักษณะนะครับ อยู่หลังที่กำบังยิงจากระยะไกลๆบ้างนะครับ อยู่ในลักษณะประชิดนะครับแล้วลองดูลองจับตั้งแต่แบบเนี้ยยิงดูยิงเร็วๆดูปืนมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าจับแบบนี้ยิงเร็วๆดู ยิงช้าๆดูปืนมันเป็นยังไง นะครับ ลองเลือกใช้ดูนะครับ เราก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์เอา นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีข้อแนะนำ นะครับ ที่จะแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับผมนะครับลองเลิก ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ